สวัสดีครับพบกับช่างเอกนะครับจากอู่ Aek Engineering Tuner's ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเรามาดูงานติดตั้งแก๊สนะครับคันนี้เป็น Chevrolet Sonic นะครับผมแต่งมาหล่อๆเลยนะฮะ ทรง เท่ๆหล่อๆอย่างนี้นะครับใช้บริการติดตั้งแก๊ส LPG กันนะครับผม คันนี้นะครับติดตั้งแก๊สเป็นของ AC Auto Gas นะครับผม ดูสภาพห้องเครื่องโดยรวมกันนะครับ นี่นะครับกล่อง ECU นะครับใช้เป็น AC Stag 200 Gofast นะครับผมหัวฉีดตัวนี้เขาใช้เป็นหัวฉีด Hana แบบรางนะครับถูกติดตั้งไว้หลังเครื่องแบบนี้นะครับ ตัวนี้พื้นที่ค่อนข้างจะห้องเครื่องมันค่อนข้างจะกว้างๆโล่งๆก็เลยไม่ได้แอบโชว์ไปเลยดีกว่า นะครับผมหัวฉีด Hana H2001 สีแดงตรงนี้นะครับ หม้อต้มนะครับผมหม้อต้มเป็น AC R02 นะครับตัวนี้รองรับอยู่130แรงม้านะครับผม ก็ถูกติดตั้งไว้ตรงนี้นะครับผม โชว์อุปกรณ์ไปเลยนะครับหล่อๆนะครับผม ตัวนี้เป็น กรองแก๊สนะครับเป็นกรองแบบดักแยกน้ำมันนะครับผม Ultra 360นะครับห้องเครื่องโดยรวมก็จะ ประมาณนี้นะครับดูโล่งๆแล้วก็จัดให้อุปกรณ์แก๊สเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของห้องเครื่องแบบโชว์ไปเลยจะไม่ซ่อนนะครับคันนี้ ตรงนี้เลยนะครับผม ดูถังกันบ้างนะครับ สำหรับถังแก๊สนะครับ รถ Sonic เนี่ยไซส์ที่กำลังดีของมันคือ42 ลิตรนะครับผมก็ถูกติดตั้งไว้ในหลุมยางอะไหล่เงี้ยพอดีเป๊ะเลยนะครับ วางแผ่นตรงนี้ได้พอดีเป๊ะๆเลย นะครับเป็นส่วนหนึ่งของรถไปเลยนะครับดูเนียนตาไปเลย นะครับผม Mutivalve นะครับตัวนี้ใช้เป็น tomasetto นะครับผม ก็มาตรฐานอิตาลีนะครับทนทานสบายใจได้หายห่วงเป็น10 ปี นะครับผมถังใช้แมกเนตนะครับถังไทย นะครับหัวเติมเห็นนะ หัวเติมอยู่ข้างนี้ หัวเติมถูกติดตั้งด้านหลังนี้นะครับฝั่ง ตรงข้ามท่อเสียนะครับ มีติดตั้งกรองก่อนเข้าถังไว้ด้วยนะครับกรองสิ่งสกปรกไว้ก่อนที่จะ เข้าไปในรถเรานะครับจะตันก็ตันอยู่ตรงนี้ ไม่ไปตันที่หม้อต้มไม่ไปรบกวนระบบจ่ายเชื้อเพลิงนะครับก็สบายใจหายห่วงเติมแก๊สที่ไหนก็ได้สบายใจได้นะครับผม โอเคครับสำหรับ Chevrolet Sonic รายละเอียดการติดตั้งแก๊สก็มีประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรมากนะครับผมเน้นอุปกรณ์เรียบๆง่ายๆแต่ทนทาน นะครับแล้วก็เสถียร ใช้งานได้ยาวๆไม่ยุ่งยากนะครับโอเคครับสวัสดีครับ